เราลองเล่น tutorial ดูก่อนฮะ ไม่เคยเล่น tutorial มาก่อน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Heroes Hour Tutorial นี้จะสอน basic ให้กับคุณ ตอนนี้คุณกำลังมองไปที่แผนที่การผจญภัยแล้วก็ฮีโร่ของคุณเนี่ย กำลังยืนอยู่ตรงกลาง เพื่อที่จะเริ่มเกมนี้ กดเลือกไปที่ฮีโร่ของคุณโดยการ คลิกไปที่ตัวฮีโร่ที่อยู่ใน map คลิกเสร็จปุ๊บยังไง อ๋อพอคลิกเสร็จปุ๊บจะมี ไอ้ลูกกลมแดงๆวนๆอยู่ คุณสามารถเคลื่อนที่ฮีโร่ของคุณไปตามที่ต่างๆในแผนที่ โดยการกดคลิกขวา ในจุดที่คุณต้องการจะไป อ๋อ ถ้าคลิกขวาหนึ่งรอบ จะเป็นการกดเลือกว่าจะให้เดินไปไหนก็แบบ Hero of Might and Magic เลย แล้วก็คลิกขวาอีกทีเพื่อ confirm ใช่ไหม มันจะเดินไปเก็บทองฮีโร่ของคุณน่ะสามารถเดินทางได้จำกัดต่อวัน แต่ว่าแคมป์ไฟเนี่ยจะทำให้ฮีโร่ของคุณเดินทางได้ไกลขึ้นอีกนิดนึง ในขณะที่คุณเดินขึ้นไป มันก็จะมีชิ้นส่วนของแผนที่ที่ถูกเปิดเผยเพิ่มมากขึ้น คุณจะเจอกับโรงเลื่อยไม้ แล้วก็มีซอมบี้ปกป้องมันอยู่อันเนี้ยโรงเลื่อยไม้กับซอมบี้เราเดินขึ้นไปก่อน อันนี้ก็คือเดินขึ้นมาจน stamina หมดแล้ว 0/17 มันก็แบบเดียวกับ Hero of Might and Magic เลยนะ แต่ว่าภาพมันดูแบบ dumb down ลงมา แล้วก็รายละเอียดเกมมันอาจจะต่างกัน จากที่สังเกตถ้าสมมุติเราจะเดินไปตีใครเนี่ย เส้นทางการเดินทางมันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงอะนะ โอเค ก็คือเราไปซัดซอมบี้ หน้าจอของการต่อสู้อาจจะไม่เหมือนกับ Hero of Might and Magic ก่อนที่การต่อสู้จะเริ่มขึ้นเนี่ย คุณสามารถเซตกองทัพของคุณได้นะ ตอนนี้เนี่ยคุณมี unit อยู่ 2 unit ด้วยกันก็คือ Goblin Gunners ซึ่งโจมตีเป็นระยะไกลกับกากอยที่เคลื่อนที่ได้เร็ว แต่ว่าโจมตีเป็นระยะใกล้ กดไปที่เริ่มการต่อสู้เพื่อที่จะให้การต่อสู้เริ่มขึ้น นี่คือเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะให้ กากอยมันไปอยู่ตรงไหน แล้วก็ฮีโร่ของเราก็ขยับได้หมดเลย โอ้ ถ้าเราอยากจะ save unit ของเรา เราเซตให้เป็นฝ่ายตั้งรับ แล้วให้ซอมบี้มัน มาหาเราเองได้ไหม แล้วเราให้กอบบินของเรามันยิงจากระยะไกลไปเรื่อยๆจนกว่าซอมบี้มันจะตายอ่ะลองดูดิ สมมุติเรากดเป็นตั้งรับ สตาร์ท ในระหว่างการต่อสู้ unit แต่ละฝ่ายจะโจมตีใส่กันโดยอัตโนมัติ คุณสามารถคลิกแล้วก็ ลาก unit ต่างๆ เพื่อจะเดิน แต่คุณไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้น อ๋อ คือเราสามารถเซตให้ unit เรามันทำนู่นทำนี่ได้ ตามที่ใจเราต้องการ แต่เราจะปล่อยให้มันสู้โดยอัตโนมัติไปก็ได้เหรอ เราเสียกอบบินไป5ตัว แล้วก็เสียกากอยไป2ตัว เพราะตะกี้เรากดตั้งรับกลายเป็นว่ากากอยเรามันเลยไม่เดินเข้าไปบวก การต่อสู้ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยทำให้คุณเสีย unit ไปพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณควรที่จะหา unit มา เสริมความแข็งแกร่งให้กับกองทัพของคุณเดินทางไปที่ทิศตะวันออก จนกว่าคุณจะเจอกับเมืองแล้วก็ควบคุมเมืองนั้นเอาไว้ โอเคครับ แล้วเราก็เดินมาเอาทองก่อน แล้วก็เดินไปที่เมือง เมืองชื่อว่า Ivory Palace เหรอ อ๋อมันมีบอกระดับความยากด้วยนะ Near Impossible ก็คือตอนนี้กองทัพเรายังสู้ไม่ได้ อันนี้ก็เหมือนกัน Impossible อันนี้เป็นกองทัพหมีกับ กวางเหรอ เดินไปยึดเมืองก่อน อันนี้ก็เป็นหน้าจอการ manage เมืองเหรอ ในเมืองเนี่ยก็คือเราจะสามารถผลิตทหารได้ เพื่อจะเพิ่มกองกำลังของเรา การผลิตอาหารทำได้โดยการ กดไปที่ปุ่ม ที่มีรูปคนถือ pitchfork คือปุ่มนี้เหรอ อันนี้คือ pitchfork คนถือ pitchfork pitchfork แปลเป็นภาษาไทยมันคือ อะไรนะ pitchfork ผมไม่รู้คำแปลว่ะ คลาด อ๋อ แปลว่าคลาด มันเป็นที่จิ้มหญ้าแหละ ศัพท์ที่เขาใช้เรียกแบบเป็นทางการก็คือคลาดนะฮะ คนถือคลาดก็คือปุ่มนี้ในการสร้างทหาร นี่พอกดปุ๊บมันจะมี unit ขึ้นมา ตอนนี้สามารถสร้างได้แค่ Goblin Gunner กากอยังสร้างไม่ได้ อันนี้คือผลิต unit อันนี้คือ สร้างสิ่งก่อสร้างให้กับเมือง ต้อง double click อ๋อ แล้วเขาให้เราเลือก คุณสามารถเลือกระหว่างกากอยหรือว่า scroll สำหรับกองทัพของคุณ unit แต่ละชนิดเนี่ย มันจะมี จำนวนจำกัดอยู่นะ ว่าเราสามารถสร้างได้กี่ตัว ซึ่งมันจะ reset ทุกๆ 7 turn หรือว่า 1 อาทิตย์นี่แหละ เพราะว่า turn หนึ่งมันคือ 1 วันใช่ปะ เอาล่ะ แล้วก็ต่อไปให้เดินทางไปที่ตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็ เดินทางไปยัง Minor Shrine เนี่ย Minor Shrine อ๋อ ถ้าเดินมาที่ตรงนี้ปุ๊บ เราจะได้เรียนรู้ spell ทำไมเราเดินไม่ได้อะ อ๋อ ไม่ใช่เดินไม่ได้ มันต้องคลิกขวาในการเดิน ผมกดคลิกซ้าย เปรตเลย <laughs> ก็ว่าทำไมมันเดินไม่ได้ Shrine อันนี้เนี่ยสอนเวทมนต์ที่ชื่อว่า Summon Anima ให้กับคุณ ครั้งต่อไปที่คุณเข้าสู่การต่อสู้เนี่ย คุณสามารถเลือกที่จะใช้เวทมนต์อันนี้เนี่ยเพื่อจะกำจัดศัตรูได้โดยง่ายนะ แต่ว่าการไล่เวทเนี่ยมันต้องเสีย mana ด้วย ซึ่ง mana เนี่ยก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้น ในแต่ละวันทีละนิดทีละนิดเขาให้เราโจมตี unit ที่ป้องกันเหมืองแร่อยู่ โอ้แต่ว่ามันอยู่ในระดับ hard เลยเนี่ย อ่ะลองดูดิว่าสู้ได้ไหม หลังจากที่การต่อสู้ได้ถูกเริ่มขึ้น คุณสามารถ ไล่เวทมนต์ได้ โดยคุณต้องเลือกไล่เวทมนต์ในสมุดเวทมนต์ แล้วก็เลือกว่าจะไล่ไปใน บริเวณไหนของ สนามรบ อ๋อ ก็คือเขาอยากให้เราใช้เวทที่เรียนมาเนี่ยไล่ unit ใส่ศัตรูที่อยู่ด้านหลังที่โจมตีระยะไกล เนี่ย อ๋อ คือเราสามารถเอาเมาส์เลื่อนลงมาด้านล่างเพื่อดูได้ว่าฮีโร่ของเราสามารถใช้เวทอะไรบ้าง แล้วระหว่างที่เอาเมาส์ลงมาด้านล่างเนี่ยการต่อสู้ก็จะถูกหยุดไว้ นี่มี Summon Anima ใช้ mana 6หน่วย เอาวะ ฝั่งเราเพิ่งเสียการกอยไปตัวเดียว 2 ตัวแล้ว แต่โอ้ยเสียการกอยไป4ตัวแล้ว ยังไงเนี่ยกอบบินเคลื่อนที่ไปโจมตีมันเร็ว ปับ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  เสียการกอยไป7ตัวแล้ว กอบบินไล่ตีมัน ทำดีมากโหเสียการกอยไปเยอะอยู่เหมือนกันเนี่ยทุกๆครั้งที่ฮีโร่ของคุณผ่านการต่อสู้มาก็จะได้รับ EXP แล้วก็ตอนนี้เนี่ยฮีโร่ของคุณเนี่ย EXP ถึงเลเวล 2 แล้วยินดีด้วย คุณสามารถเลือกได้ว่าจะเลือกความสามารถอะไรให้กับฮีโร่ของคุณ อันนี้คือ Terramancy เหรอทำให้ฮีโร่เราเรียนรู้เวทประเภท Earth หรือว่าประเภทพื้นดิน อันนี้คือ Royalty ใช้ทรัพยากรในการสร้างกองทัพ น้อยลง 20% ต่อ rank ผมว่าเอาเป็นTerramancy ดีกว่า เอาล่ะ ตอนนี้ก็ออกสำรวจ map ด้วยฮีโร่ของคุณซะ แต่ว่าระวังหน่อยนะ อาจจะมีศัตรูมาโจมตีคุณก็ได้ คุณสามารถเอาเมาส์ไปชี้เพื่อดูว่าศัตรูแต่ละตัวเนี่ย มัน มีพลังแข็งแกร่งแค่ไหน อ๋อ อันนี้หมานี่เราสู้ได้แล้ว โดยปกติแล้วเนี่ย เราควรจะไปสู้กับศัตรูที่ อยู่ในระดับ moderate หรือว่า easy โอเค end turn พรุ่งนี้นี้ก็ขึ้นอาทิตย์ใหม่แล้ว ซึ่งมันจะทำให้ unit ศัตรูทุกตัวเนี่ยแข็งแกร่งขึ้น แต่ว่าคุณก็สามารถสร้าง unit เพิ่มขึ้นจากเมืองของคุณได้ด้วย โอ้ มีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย อาทิตย์ใหม่แล้วคือ unit ศัตรูจะโหดขึ้น ไหนดูดิ tavern ได้คัตมาพร้อมกับ Ice Sculptor กับ Goblin Gunner เหรอ ใช้ 2,500 โก recruit ดีครับ โอเค พวกนี้เราซื้อได้หมดแล้ว อุ้ย ขาดอซื้อ golem ไม่ได้ ผมว่าเท่านี้ตัวนี้ก็น่าจะไปทำอะไรได้บ้าง นี่ตรงนี้ moderate เอาไปสู้กับตัวนี้ก่อนนะ ประมาณนี้ โอเค ลุย เมื่อผมไม่เห็นด้านล่างมันมีแมงมุมด้วย ด้านบน golem เราแตกพ่ายไปแล้วหนึ่งตัว กากอไปอีกหนึ่ง golem ไปสองตัวแล้ว แต่ไม่เป็นไรแนวหลังเรายิงเยอะอยู่ แนวหลังเรายิงเยอะ โห golem หายไปสี่ตัวเลยเหรอ ถ้าเราเล่นเป็นฝ่ายกัน จะดีกว่าไหม เสกหนอนมาเพิ่ม โจมตีมัน กอบบี้เราเสียไปแล้วตัวหนึ่ง แต่ว่ากองกำลังของมันก็เสียหายไปเยอะแล้วกอบบี้เราตายไป3ตัว golem ตายหมดแล้ว หนอนกัดหามันซะ โห เสียกอบบี้ไป19ตัว golem ตายหาหมด อ๋อ ถ้าสมมุติเรามาสู้กับกองทัพที่มันแบบกระโปงเกินไปเราสามารถกด skip ได้เลย นี่คืออะไรเนี่ย อันนี้เป็นหินที่จะบอกว่ามันมีสมบัติที่ถูกฝังอยู่ที่ไหนเหรอ ในขณะที่คุณเอามือไปแตะศิลาที่อยู่ข้างหน้าของคุณ คุณก็ได้เห็นกับ vision บางอย่าง แต่ดูเหมือนว่าภาพนั้นมันจะยังไม่ชัดเจน เหมือนว่าต้องไปแตะที่เสาหินก้อนอื่นเพื่อจะให้ภาพมันชัดขึ้น ภาพเริ่มมา ภาพเริ่มมา เอ้ย เดี๋ยวนะ นี่มันอยู่ใกล้ๆตรงนี้เลยนี่ใช่ปะ มันคือตรงนี้เลย เนี่ย อันนี้เป็นโรงซัลเฟอร์ แล้วอันนี้มีแร่แดง2อัน เนี่ยแร่แดง2อัน อันนี้เหรอ อยู่ตรงนี้เหรอ ขุดเลยแล้วกัน คุณเจอกับสมบัติแล้ว อ๋อ ขุดแล้วมันจะมีสมบัติขึ้นมาแบบนี้ ฮ่า ฮ่า โอ้โห อยู่ๆก็รวยว่ะ คืออันนี้มันมีรถส่งทรัพยากรเนี่ยมันสามารถดูได้เลยว่า เมืองไหนแม่งมีทรัพยากรจากอะไรบ้าง นี่ก็กระทืบดิยึดเมืองดิจังหวะนี้ Start Battle ลุยมันลูกพ่อ ลงฝนดาวตกไป ปูปูปูปิวปูปูปิวปู ฮิวให้จีนเราก่อน จีนเราโดนกระทืบ เดินกลับมาแล้วจีน เดี๋ยวตาย เดี๋ยวตาย ไม่ได้ ไม่ได้ เฮ้ย เอาจีนตายอยู่ดี โอ้ผู้อุตส่าห์สั่งให้มันกลับมาแล้ว มันโดนตีตาย ไม่นะ อันนี้มัน ทัพนี้เราน่าจะสู้ได้อยู่ เขามีแคนเซอรี่ อันนี้ตัว unit tier 5 อันนี้ tier 3เหรอ unit เขาไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ เราเอา unit เราเข้าไปบุก แล้วก็ evolve เผาไฟใส่มัน จีนเรากำลังจะตาย heal ยัง cooldown ไม่มาเลย อุ้ย shit แต่น่าจะไม่ตายแล้วมั้ง โอเค ชนะแบบชิวๆอ่ะเพื่อน แล้วก็ตัวนี้น่าจะซัดได้อยู่ ตัวนี้มี thunder กับไซโคนด้วยเหรอ โอเค ลุย <laughs> ไอตัววอลคราวนี่คือแบบอย่างดูอย่างสว่างเลย มันไล่กัดรัวๆเลย อ๋อ นี่ไง ตะกี้เนี่ยที่ศัตรูมันกำลังจะตายแล้ว phoenix เรามันก็แบบว่าจับศัตรูโยนขึ้นฟ้า ผมเพิ่งเห็น ก็ว่าตอนแรกที่อ่านไอ อันนี้คืออะไรเนี่ย ชนะเหรอ Our enemy has been vanquished and you are now the victor. Congratulations. อ๋อ ชนะแล้ว คือมันมีแค่ศัตรูตัวเดียว เกมนี้ไม่มีจบไหมครับ หรือเล่นได้เรื่อยๆ เนี่ยอย่างที่เห็นแล้วฮะ ตะกี้นี่ tutorial นะเนี่ย ผมเล่น tutorial มานานแค่ไหนแล้ววะ ตะกี้นี้มันเป็นแบบเล็กๆ แล้วก็มี bot แค่ตัวเดียว พอฆ่า bot ได้ก็จบ